ใครอยากให้เจ๊มณีส่งขนมไทยไปเต็มพร้อมเม็ดเดียวนะจ๊ะที่รักจ๋าพิมพ์มาเลยนะคะที่รักขาทุกคนกด
อุ้ยอุ้ยแป๊บนึงปัญญาอุ้ยอุ้ยแบบไม่ทัน
ขอบคุณเจ๊มณีขนมไทยจ้าขอบคุณทุกคนเหมือนกันที่ติดตามเจ๊มณีเนาะอุ๊ยเจ๊มณีขนลุกมาก ตั้งแต่เข้าไปอยู่บ้านเจ๊ขนมไทยปังทุกงวดเลยค่ะขอบคุณนะคะเจ๊อุ้ยน่ารักมากๆสำหรับรีวิวนะจ๊ะขอบพระคุณมากวันนี้ใครจะรับใบเต็มขนมไทยเจ๊มณีนะจ๊ะพร้อม ใครจะรับใบเต็มพร้อมเมล็ดเดียวฟังดีๆนะเจ๊มณีจะส่งให้ส่วนตัวทุกคนเลยให้ทุกคนกดทักมาใครจะรับนะคะที่รักขาเจ๊มณีส่งให้ทุกคนเลยนะเจ๊มณีส่งให้ทุกคนที่กดทักมานะจ๊ะแม่ถ้าไม่ทักมาเจ๊มณีไม่สามารถส่งให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้เจ๊มณีส่งให้นะจ๊ะที่รักทุกคนฟังดีๆ ถ้าอยากให้เจ๊มณีส่งให้นะจ๊ะแม่แม่นะเดี๋ยวเจ๊มณีจะส่งให้ทุกคนเลยแต่ทุกคนต้องกดทักมาจ้ะแม่แม่ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะจ๊ะแม่แม่สำหรับใครที่ดูอยู่นะ เสียดายขนมไทยไม่ได้ซื้อเสียดายมากใครที่ไม่ได้ซื้อเสียดายจริงนะคะใครจะดูขนมไทยนะคะเดี๋ยววันที่หกขอบคุณมากๆขนมไทยค่ะเจ๊ไหนใครได้ขนมไทยเจ๊มณีบ้าง ใครได้ขนมไทยบ้างแม่แม่จ๋าขนมไทยแซ่บมากขนมไทยเจ๊มณีลงให้แล้วด้วยนะคะสำหรับตัวฟันรอบประจำวันที่สิบหกที่จะถึงนี้เจ๊มณีลงให้เมื่อคืนนี้ตอนห้าทุ่มถ้าใครจะดูอีกทุกคนกดเลยจ้ะแม่ถ้าใครจะดูจะรับขนมไทยอีกกดได้เลยจ้ะแม่แม่เจ๊พิเศษเจ็ดเจ็ด ศูนย์ศูนย์แปดค่ะเจ๊อุ้ยแตกเด้งบนล่าง น้องหน่อยแตกเด้งบนล่าง เลิศมากแม่นะคะที่รักขาน้องหน่อยปังไปแล้วอย่าลืมนะคะแม่ไปดูตำมะละกอด้วยใครที่ดูอยู่หน้าเพจจิ้มลิงก์ด้านล่างเม็ดเดียวไปรับเม็ดเดียวก่อนกดทักไปรับเม็ดเดียวก่อนจ้ะแม่แม่ใครยังไม่ได้กดกดทักไปรับเม็ดเดียวก่อนจ้ะแม่แม่ ได้ยี่สิบค่ะแม่เยี่ยมยอดมากแม่จ๋าใครที่ดูอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้กดหัวใจยังไม่ได้กดแชร์ฝากกดแชร์หน่อยจ้ะแม่แม่ใครที่ดูอยู่ตอนนี้ขอสามแชร์ขอหัวใจรัวๆให้เจ๊มณีหน่อยนะใครแชร์วันนี้ขอให้รวยจ้ะแม่